พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลาย รู้ไปก็เท่านั้นกลับมาพบกันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ขอเสนอเรื่องผู้ชายที่ได้ชื่อว่า นกกระจอกไม่ทันกินน้ำโอ้โห ฟังชื่อหัวข้อแล้ว มันสะท้อนสะท้านใจเหลือเกิน เรื่องแบบนี้ที่จริงมันก็ไม่น่าจะเอามาเล่าสู่กันฟังสักเท่าไหร่ เป็นผู้ชายภาษาอะไร เริ่มได้แค่แป๊บเดียวก็จอดเสียแล้ว ถามว่ามันน่าอายไหม ไม่น่าอายเลยครับ คนที่โดนต่างหากที่ต้องอาย นี่คิดกันไปถึงไหนแล้วเนี่ย คิดแค่แถวๆนี้ก็พอ ไม่ต้องไปไกล เดี๋ยวจะกู้ไม่กลับ เห็นว่าตอนนี้ฟุตบอลยูโรน่ะเริ่มกันแล้ว พอดีนึกได้ว่ามีนักเตะคนหนึ่งที่เล่นในยูโรครั้งนี้แหละ เขาได้สร้างสถิตินกกระจอกไม่ทันกินน้ำเอาไว้ ก็เลยอยากจะเอามาเล่าสู้กันฟัง กระทาชายในนี้มีชื่อว่าคริสตอฟบอมการ์เนอร์เป็นมิดฟิลด์ของออสเตรีย เขายิงประตูได้โดยใช้เวลาแค่ หก วินาที ย้ำ หก วินาที หน่วยเป็นวินาทีบ่แม่นนาทีนะครับพี่น้อง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเกมระหว่างสโลวาเกียกับออสเตรียเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา คือพอได้บอลแล้วพี่แกก็แตะหลบไปสักสองสามทีหลบ แล้วยังไงก็ไม่รู้กดปุ๊บหายเลย บอลพุ่งเรียดผ่านมือมาร์ตินดูบัฟกาเข้าไปตุงตะข่าย กว่าที่ หก วินาทีนี้จะกลายเป็นสถิติใหม่ เชื่อไหมว่ามันต้องรอกันนานถึง สิบเอ็ด ปีเลยนะครับ เพราะว่าสถิติเดิมเนี่ยมันเป็นของลูคัสโพดอลสกี้ศูนย์หน้าเยอรมันที่เคยยิงเอกวาดอร์เมื่อปี สองพันสิบสาม ใช้เวลาไป เจ็ด วินาที เชื่อนกันแค่วินาทีเดียวเท่านั้น เจ้าตัวเองก็คงคิดว่าฉันยิง เจ็ด วินาทีเนี่ยไม่มีใครเร็วกว่านี้แล้ว สุดท้ายก็ยังมีคนแซงไปได้ แต่ว่าสถิติของบอมการ์เนอร์นี่ก็เกือบจะถูกทำลายลงในวันเดียวนะครับ เพราะฟลอเรียนเวิร์ธยิงนำให้เยอรมันขึ้นนำในเกมอุ่นเครื่องกับฝรั่งเศสจากระยะ ยี่สิบห้า หลา บอลมันก็พุ่งว่าแล้วก็ไปแฉลบไดโยอุปาอเมริกาโนไม่ใช่อุปาเมกาโนแล้วบอลก็มุดลงใต้คาน ปรากฏว่าเช็คเวลาแล้ว หก วินาทีเท่ากับบอมการ์เนอร์พอดีเชียว เป็นกองหลังและผู้รักษาประตูที่โดนยิงตั้งแต่นกกระจอกไม่ทันกินน้ำแบบนี้มันไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเหมือนกันนะ แต่เชื่อใหม่ล่ะครับว่า แบบนี้อังกฤษก็เคยมาแล้ว ไม่ใช่ยิงได้นะ แต่โดนมาแล้ว จะเรียกว่าตดไม่ทันหายเหม็นก็ไม่ได้ มันต้องบอกว่าไม่ทันจะตดเสียด้วยซ้ำ ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกระหว่างอังกฤษกับซานมาริโนเมื่อปี หนึ่งพันเก้า ร้อยเก้าสิบสาม ดาวิเด ดัลเทียรี ทำเอาแฟนบอลในเวมบลีย์แทบสลบเพราะพี่แกยิงได้ในเวลาแค่แปดวินาทีเท่านั้นแม้ว่าสุดท้ายแล้วซานมาริโนจะแพ้ไปหนึ่งประตูต่อเจ็ดแต่พวกเขาสนใจแต่ประตูที่ยิงได้และยิงเร็วเอาไปล้อคนอังกฤษได้ยันชาติหน้าเลยครับอีกคนที่ทำสถิตินกกระจอกไม่ทันกินน้ำก็คือคริสยองเบนเตเก้อันนั้นก็ยิงแปดวินาทีเหมือนกันให้เบลเยียมขึ้นนำยิบรอลตาเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ถ้ามาดูในพรีเมียร์ลีกบ้างคนที่ยิงเร็วที่สุดสถิติเป็นของเชนลองยิงให้เซาท์แฮมป์ตันในเกมที่พบกับวัตฟอร์ดเมื่อปี สองพันสิบเก้า ลูกนั้นน่ะใช้เวลาไป เจ็ดจุดหกเก้า วินาทีละเอียดยิบเหลือเกิน นอกจากนั้นแล้วก็ยังมียิงเร็วแบบนกกระจอกไม่ทันกินน้ำในเกมแชมเปี้ยนส์ลีก ของรอยมาคายที่ยิงให้บาเยิร์นขึ้นนำเรอัลมาดริดในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดที่สองเมื่อปี สองพันเจ็ด สถิติก็คือ สิบจุดหนึ่งสอง วินาที แต่ถ้าเป็นชายชาตรีแล้วใช้เวลาเร็วแบบนี้ในบางเรื่อง รู้ไปถึงไหนก็อายเข้าถึงนั่นเหมือนกัน